ถ้าเป็นรีบอน เพื่อนๆต้องเริ่มจากตัวเองนะคะเริ่มจากตัวเองยังไงนะคะ เหมือนป้ากุ้งนะคะป้ากุ้งยกตัวอย่างเลยณวันที่เมื่อกี้พูดถึงเรื่องที่ผ่านมาที่ป้ากุ้งทำมาใช่ไหมคะก็ทำมาแบบนี้ตลอดแล้วมาช่วงนึงเหมือนที่แม่มีบอกเมื่อกี้ว่าเราไม่ได้เป็นมนุษย์หุ่นดีอยู่ตลอดนึกออกไหมคะเราก็ต้องมีการใช้ชีวิตไปเที่ยวกินอย่างนั้นถึงเวลากินก็กินเหมือนที่หมอกวางบอกนะคะป้ากุ้งก็เป็นคนนั้นเช่นกันนะคะถึงเวลาที่หุ่นมันเลยเถิดไขมันขึ้นตัวบวมนะคะเราก็ต้องดึงสติตัวเองกลับมาและวันนั้นเองนะคะป้ากุ้งมีความรู้สึกว่ารีบอนเซตใหม่นะคะมันน่าสนใจมากนะคะป้ากุ้งก็เลยโพสต์ปั้งลงไปเลยค่ะเรียกแขกก่อนว่า เราคิดไว้แล้วแหละว่าจะซื้อของขวัญให้ตัวเองเป็นของขวัญปีใหม่นะคะแต่เรานะคะแปลกกว่าชาวบ้านก็คือเราซื้อให้ตัวเองเพื่อให้ตัวเองหุ่นดีนะคะนั่นก็คือโปรแกรมรีบอนนะคะโพสต์เอาไว้แบบนี้นะคะแล้วก็ผ่อน 0% 3 เดือนไปเลยนะคะเพราะว่าเราก็บอกช่องทางที่เราจะสามารถซื้อได้จากบริษัทให้ด้วยนะคะก็โพสต์ตั้งไว้แบบนี้นะคะ ทีเนี้ยพอเราเริ่มแบบว่า โพสต์ไว้แบบนี้ค่ะเราอ่ะใน Facebook ของเราอะค่ะทุกคน ตอนนี้คือป้ากุ้งรู้ว่าทุกคนน่าจะมี Facebook และก็น่าจะเล่น Facebook กันอยู่นะคะบน Facebook ของเพื่อนๆปัจจุบันนี้อะไรกันบ้างคะ โพสต์อะไรกันบ้างคะถ้ายังไม่มีแนวทางในการโพสต์นะคะวันนี้ป้ากุ้งบอกเลยว่าเรามาเริ่มสร้างตัวตนกันนะคะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ยังไงที่จะทำให้เรามีรายได้นะคะ เริ่มจากการกินสินค้าเลยค่ะเมื่อวันนี้ทุกวันนี้ป้ากุ้งเชื่อแน่ว่าเพื่อนๆที่อยู่ในห้องนี้ กินสินค้ากินรีบอนกันเกือบทุกคนแล้วก็มีสินค้าอยู่ในมืออยู่ในบ้านนะคะทีนี้เพื่อนๆเห็นว่า ซองสินค้าแพ็กเกจสินค้าของเราเนี่ยสวยไหมคะสวยไหมคะพิมพ์ให้ป้ากุ้งหน่อยแพ็กเกจสินค้าที่ Legacy ทำมาสวยไหมคะ ถ้าเกิดว่าเห็นว่าสวยนะคะเพื่อนๆต้องถ่ายรูปแล้วก็โพสต์โชว์ทุกวันนะคะภูมิใจในความ สวยมากโค้ชณฐาบอกภูมิใจในความที่เราได้กินสินค้าชนิดนี้คือเราเป็นคนที่มีบุญมากที่ได้กินสินค้าชนิดประกาศปั้งลงไปเลยค่ะ แล้วเราโพสต์ไปเลยว่าเรากินเราทำอะไรนะคะโชว์เลยค่ะเหมือนเวลาที่ หลายๆคนโชว์ไปซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมไปเดินห้างไปซื้อของกินหรูๆอันเนี้ยโปรแกรมรีบอนหรูไม่แพ้ใครเลยนะคะอายทำไมคะโพสต์เลยค่ะนะคะทีเนี้ยอีกอย่างหนึ่งที่ป้ากุ้งเคยเจอมาว่าอ่ะได้แหละป้ากุ้งเบื่อไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่ป้ากุ้งมาโพสต์นู่นนี่นั่นไม่ต้องรอนะคะกินรีบอนแล้วไม่ต้องรอให้ตัวเองมีซิกแพคนมโตก้นกลมเอวคอดไม่ต้องค่ะแค่3วันนะคะ3วันถึง4วันเนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าโปรแกรมรีบอนทำงานกับร่างกายเรายังไงนะคะเราก็เริ่มโพสต์ inner ของตัวเองไปเลยนะคะอ่ะก่อนหน้านี้นะคะป้ากุ้งมาย้อนนิดนึงว่า หน้า Facebook ของเพื่อนๆตอนนี้ป้ากุ้งไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะคะแต่ป้ากุ้งอยากให้แก้นิดนึงนะคะก็คืออยากให้แบบว่าใคร ใครใส่เป็นรูปลูกหรือแบบรูปสัตว์เลี้ยงนู่นนี่นั่นนะคะเปลี่ยนเถอะค่ะแล้วก็ใครตั้งเป็นรูปลูกชื่อลูกนู่นนี่นั่นนะคะเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนมาเป็นชื่อของตัวเองค่ะแล้วก็รูปของเราที่ดูดีดูแบบดูเป็นกันเองดูเป็นมิตรดูสวยคิดว่ารูปไหนสวยที่สุดเอารูปนั้นมานะคะอ่ะเปลี่ยนหน้า Facebook กันก่อนนะคะเพื่อที่เราจะได้ดึงดูดคนนะคะ เดี๋ยวกลับไปแล้วเปลี่ยนแล้วส่งการบ้านให้ป้ากุ้งด้วยนะคะ <laughs> ถ้าป้ากุ้งยังเห็นว่าโอ้ใครเป็นรูปลูกหมาด้วยเดี๋ยวป้ากุ้งทักนะคะโอเคนะคะทีเนี้ยพอเรากินสินค้าแล้วก็เห็นผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่ะพอเราเริ่มอย่างเงี้ยแล้วเราก็เริ่มเรียกแขกครั้งที่สองก็คือแบบ เริ่มแบบว่าโพสเรียกแขกว่าเนี่ยเรากำลังจะทำอะไรเรากำลังจะลดความอ้วนวิธีไหนอะไรอย่างเงี้ยการเวลาเราเขียนแคปชั่นนะคะเราพยายามหาคำที่ว่าแบบสมัยนั้นเขาฮิตกันนึกออกไหมคะเหมือนป้ากุ้งนะคะป้ากุ้ง43ก็จริงแต่ป้ากุ้งก็รู้จักคำว่าเต็มคาราเบลกับเขานะคะป้ากุ้งก็เอามาโพสต์มันจะทำให้คนอยากรู้สึกอยากอ่านแล้วก็มีความรู้สึกว่า น่าสนใจแล้วเข้าไปอ่านถึงแม้แคปชั่นอันนั้นของเราจะยาวเหมือนของป้ากุ้งนะคะแล้วก็พยายามแฮชแท็กบางคำพูดที่เรามีความรู้สึกว่า มันสำคัญแล้วก็เป็นจุดดึงดูดสายตานะคะอย่างป้ากุ้งนะคะป้ากุ้งก็แฮชแท็กคำว่าโปรแกรมรีบอร์นนะคะเหมือนเวลาเขากดค้นหาเรามันจะได้ขึ้น Facebook ของเรามาด้วยหนึ่งในโปรแกรมรีบอร์นมันก็มีชื่อเราอยู่ด้วยนะคะอ่ะก็โพสต์ลงไปเลยนะคะอย่าลืมทุกครั้งที่มีการกินสินค้าใช้สินค้านะคะภาพ before สำคัญมากนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเวลาเราผอมแล้วอะค่ะเราไม่สามารถกลับไปถ่ายแล้วถ่ายได้แล้วนะคะรูปพุงพุ้ยแบบว่าขาใหญ่ๆขามีเซลลูไลท์แบบนั้นนะคะเราพยายามถ่ายเอาไว้นะคะถ่ายไม่ต้องส่งให้ใครก็ได้ค่ะส่งให้โค้ชหรือเก็บไว้ในอัลบั้มของเรานะคะเก็บไว้แล้ววันหนึ่งอะค่ะมันจะมีค่ากับเรามหาศาลนะคะป้ากุ้งบอกเลยนะคะหุ่นนี้ของป้ากุ้งนะคะสร้างรายได้หลักล้านสร้างบ้านสร้างรถมาให้ป้ากุ้งแล้วนะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมถ่ายนะคะถ้าใครมีเขาเรียกว่ามวลร่างกายนะคะก็ถ่ายโพสต์ลงไปด้วยนะคะเราจะเรียกแขกด้วยการทำ before ไว้แบบนี้ป้ากุ้งไม่ได้อายนะคะว่าแบบว่า รูปตอน before เราจะเป็นยังไงนะคะเราโพสต์ลงไปเลยป้ากุ้งไม่มีความอายนะคะป้ากุ้งอยากให้รู้ว่าเราทำจริงนะคะแล้วก็อยากให้เห็นผลลัพธ์จริงนะคะนี่คือรูป before ของป้ากุ้งในเดือนมกราคมนะคะอ่ะทีนี้พอโพสต์แบบนั้นแล้วใช่ไหมคะป้ากุ้งก็มาขยี้อีกทีนึงนะคะก่อนนอนก็นี่เลยนะคะก็พรุ่งนี้จะตื่นมาเจอใช่ค่ะไม่ต้องอายพรุ่งนี้มาตื่นมาเจอกับตัวเองในเวอร์ชั่นใหม่นะคะเวอร์ชันการกินใหม่จากกินเละกินลับกินยับกินพังแหลกลานมานะคะเราก็จะเจอกับตัวเองในเวอร์ชันใหม่นะคะโพสต์รูปสวยๆหน้าบานๆแบบนี้นะคะก็พยายามให้ทุกคนรู้ว่าเราเอาจริงแล้วนะพรุ่งนี้ นะคะจริงๆก็ง่ายมากก็คือทำแบบว่าไลฟ์สไตล์ชีวิตของเราอะค่ะแต่ว่ามัน tie-in สินค้าบ้างนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะดีกว่าแบบว่าไปโพสต์แบบ บ่นพร่ำบ่นด่าผัวด่าลูกนะคะไม่เอานะคะแบบนั้นพยายามอย่าไปพูดอะไรแบบนั้นนะคะเราทำอะไรสิ่งดีๆเราก็พยายามมาแชร์นะคะ ในแต่ละวันนะคะป้ากุ้งโพสต์อะไรบ้างนะคะก็มาดูเลยนะคะตัวอย่างนะคะการตัวอย่างอันแรกเลยก็คือเป็นการแชร์ inner สินค้าของป้ากุ้งนะคะนี่เลยนะคะวัน เราบอกว่าถ้าเราลดความอ้วนกับโปรแกรมรีบอร์นนะคะมันง่ายกับเรายังไงหลายคนบอกว่าถ้าเกิดว่าเหมือนจะลดไขมันอ่ะเขาต้องไปทำอาหารคลีนโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันยากมันวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยแต่ของเราไม่เลยป้ากุ้งก็จะบอกว่าสะดวกมากนะคะยกซดในรถยังได้เลยนะคะก็ไปไหนก็พกพาได้สะดวกนะคะเราพยายามบอกถึงความง่ายในการหันมาใช้สินค้าเราอะไรแบบนี้ค่ะเนาะทุกอย่างสวยหมดเลยนะคะของ Legacy ทำมาไม่ว่าจะเป็นแก้วเช็คแพ็กเกจสินค้ารวมทั้งคนกินนะคะ <laughs> ยังอยู่กันไหมคะเนี่ยยังอยู่กดหนึ่งให้หน่อยนะคะพูดเร็วมากนะคะอ่ะทีนี้ โอเคขอบคุณมากเลยค่ะ ทีนี้เราก็พยายามโพสต์การกินสินค้ามาเรื่อยๆอันเนี้ยป้ากุ้งมาวันที่3แล้วเห็นไหมคะป้ากุ้งบอกว่าเราไม่ต้องรอให้เอวคอดซิกแพคล่อง11สวยๆนมกลมๆก้นกลมๆนะคะไม่ต้อง3วันแรกนะคะเห็นไหมป้ากุ้งบอกว่าวันที่3แล้วกินมา2วันไขมันลดไปแล้ว 1% เห็นไหมคะโคตรเร็วมากถ้าใครกินรีบอลอ่ะคือ จะรู้เลยขอยืมใช้เลยนะใครกินรีบอลอ่ะคือจะรู้เลยว่า 1-2 วันแรกอะค่ะไขมันจะเริ่มลดแล้วแล้วก็อาการบวมของเราอะค่ะจะเริ่มหายไปนะคะจริงๆป้ากุ้งทำเป็นคลิปด้วยนะคะแต่อันนี้คือแคปมานะคะไปติดตามป้ากุ้งได้ใน Facebook นะคะถ้าเกิดว่าเหมือนใครอยากได้แนวแคปชั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ห่วงนะคะไม่ห่วงป้ากุ้งก็จะทำเป็นคลิปให้ว่า ในวันแรกของป้ากุ้งที่ป้ากุ้งในทุกวันที่ป้ากุ้งกินสินค้าค่ะป้ากุ้งกินอะไรบ้างนะคะคือทำต่อเนื่องอย่าแบบว่า เข้าใจบางทีก็เข้าใจในมุมของคนทำงานประจำนะคะแต่ว่าสละเวลานิดๆน้อยๆแบบถ่ายรูปเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราค่อยมาโพสต์แบบเหมือนพอเวลาเลิกงานนะคะมาโพสต์รวมกันทีเดียวก็ได้มื้อเช้านี้นะฉันใช้ชีวิตแบบนี้แบบนั้นก็ได้นะคะสำหรับคนที่ ทำงานประจำนะคะ ทีนี้ เห็นไหมคะว่าการกินสินค้าของเราอ่ะคือเราก็โพสต์โชว์ความง่ายไปนะคะว่าเรายังใช้ชีวิตปกติก็คือยังทำอาหารให้ลูกแต่ลูกก็กินของลูกเราก็กินของเราเราไม่ใช่ว่าจะมานั่งลดความอ้วนจ๋าไม่ทำกับข้าวให้ลูกไม่นั่งกินนั่งดูลูกกินไม่ได้นู่นนี่นั่นเรายังใช้ชีวิตปกตินะคะการลดของเราลดแบบมีความสุขเราพยายามสื่อให้เขาเห็นแบบนี้นะคะเพื่อที่คนที่กำลังมองเราอยู่เขาจะไม่เห็นว่าเราตึงจนเกินไปนะคะพยายามพูดแบบ ในมุมที่แบบดูสบายๆนะคะอ่ะมื้อเคี้ยวก็มาแบบนี้เห็นไหมคะว่าป้ากุ้งจะโพสต์ทุกมื้อเลยเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าเหมือนคนบอกว่าได้สิป้ากุ้งว่างนะคะจริงๆป้ากุ้งก็ตั้งใจ มากๆนะคะที่จะสื่อเรื่องราวแบบนี้ออกมานะคะในวันแรกนะคะก็มีความรู้สึกว่าเราตั้งใจมากจริงๆที่จะสื่อตรงนั้นออกไปนะคะถามว่าว่างไหมก็พอตัวอยู่นะคะคือสละเวลากับมันดีกว่านะคะว่าจริงๆคืออยากให้ทุกคนรู้ว่าเราตั้งใจจริงๆนะคะในมื้อเคี้ยวนั้นนู่นนี่นั่นคือหลายๆคนไม่รู้ว่าการเข้าโปรแกรมรีบอนมีมื้อเดียวที่มันเป็นมื้อเคี้ยวก็คือมื้อเที่ยงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องสื่อตรงนี้มันออกไปอาจจะใส่แฮชแท็กที่มันเป็น เรื่องของเราเองคือแบบในแนวของเราเองอะไรอย่างเงี้ยอย่างป้ากุ้งก็บอกเลยป้ากุ้งไม่เก่งลดเองป้ากุ้งเก่งการใช้ตัวช่วยก็แฮชแท็กโปรแกรมรีบอลออกไปลดพุงลดไขมันอะไรประมาณนี้ที่มันเป็นตัวตนของเรานะคะ ก็พอเวลามื้อเย็นก็อวดทุกมื้อเลยนะคะป้ากุ้งคืออวดมากนะคะ อวดนะคะอวดมื้อเช้าก็อวดทุกมื้อนะคะอวดไปเลยค่ะ ทีนี้ผลลัพธ์มาแล้วเห็นไหมคะ กรี๊ดคือตื่นเต้นกับตัวเองค่ะใครไม่ตื่นเต้นไม่เป็นไรเราตื่นเต้นนะคะอวดตามเลยค่ะพี่ตุ้มค่ะนะคะก็คือตื่นเต้นกับตัวเองนะคะ วันนี้ผลลัพธ์ของป้ากุ้งนะคะคือ2วันแรกนะคะเมื่อกี้ที่บอกนะคะก็ไปซื้อของที่ช็อปนะคะแล้วก็แวบไปชั่งนิดนึงนะคะ2วันแรกก็มหัศจรรย์มากนะคะน้ำหนักลดไปแล้ว1กิโล 1.7 กิโลนะคะแฟตก็ลดนะคะคือแบบเร็วมากโปรแกรมรีบอลถ้าเกิดว่าเรากินแบบเป๊ะนะคะป้ากุ้งกล้าฟันธงได้เลยนะคะถ้าใครเป๊ะกับโปรแกรมรีบอลนะคะผลลัพธ์จะมาเร็วมากจริงๆป้ากุ้งเอาตัวป้ากุ้งเองเป็นประกันแล้วเราไม่ต้องรอค่ะไม่ต้องรอแบบว่า ให้เห็นผลลัพธ์เยอะแยะมากมายเพียงแค่เรารู้สึกก็บอก inner ของเราไปได้หมดเลยนะคะเราจริงๆแล้วคือมันมีคนรอดูเราอยู่เพียงแต่ว่าเราอย่าช้าโอกาสไม่รอใครนะคะเราต้องรีบคว้าโอกาสนั้นไว้นะคะทีนี้พอมาถึงเขาเรียกว่าการอวดแคปชั่นนะคะป้ากุ้งก็เนี่ยทุกคนแวะไปชั่งมวลร่างกายมาแล้วนะคะ3วันทุกคนเห็นไหมคะ3วันกับโปรแกรมรีบอลนะคะน้ำหนักลดป้ากุ้งก็ไล่ลงมา ให้เห็นรายละเอียดว่า ป้ากุ้งลดมาได้ยังไงไขมันเท่าไหร่ไขมันช่องท้องเท่าไหร่ป้ากุ้งก็อธิบายแคปชั่นอาจจะยาวแต่ป้ากุ้งบอกแล้วว่าเพื่อนๆอาจจะใส่แฮชแท็กหรือใส่เป็นตัวอะไรที่ชี้นำสายตาให้คนแวะอ่านนิดนึงนะคะว่าเราไปทำอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนใส่แบบเนี้ยคือวางข้อความให้มันแบบสวยๆแบบน่าดูน่าอ่านเว้นวรรคให้ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยเรื่องนี้ก็สำคัญนะคะ ไปติดตาม Facebook ป้ากุ้งได้เลยนะคะถ้าเกิดว่าเหมือนใครที่แบบยังไปไม่ถูกว่าไม่รู้จะเริ่มยังไงนะคะก็ไปดูใน Facebook ของป้ากุ้งได้นะคะอ่ะทีนี้ สำหรับเพื่อนๆที่ มีคนดูแลอยู่แล้วซึ่งมีคนทักถามแล้วนะคะการที่เรานะคะมาโพสต์อวดออเดอร์ที่เรามีนะคะเหมือนป้ากุ้งอ่ะกินไปด้วยดูแลลูก train ไปด้วยนะคะแล้วก็ขายสินค้าไปด้วยก็คือทำไปพร้อมๆกันทุกอย่างเรานะคะอวดอีกแล้วค่ะเราต้องอวดทุกอย่างนะคะการทำการตลาดบนโลกออนไลน์นะคะเราอย่าลักแอบค่ะเพื่อนๆเข้าใจคำว่าลักแอบไหมคะเราอย่าลักแอบกินเราอย่าลักแอบทำค่ะเพราะว่ารายได้มันจะไม่เกิดค่ะเพื่อนๆนะคะเราอย่าแอบค่ะเราอย่าไปแอบกินแต่สวนแต่ไร่นะคะ อาจจะมีภาษาใต้เพิ่มมาบ้างนะคะแล้วก็อาจจะมีทองแดงมาเล็กๆน้อยๆนะคะป้ากุ้งเป็นคนใต้นะคะต้องขออภัยด้วยนะคะ ทีนี้ พอเรามีออเดอร์แบบนี้ค่ะเหมือนหลายคนนะคะสั่งออนไลน์เวลาของมาลงอะค่ะเวลาขนส่งมาลงเนาะเราก็สามารถเปิดลังแบบ unbox ลังว่าเนี่ยนู่นนี่นั่นเราก็อวดไปพร้อมกับการเซลฟี่รูปของเราได้ถ้าใครอยู่ใกล้ช็อปไหนก็ไปนะคะเวลาไปถ่ายรูปสินค้านะคะแต่งตัวสวยๆไปนะคะทาปากแดงๆนะคะวันนี้ป้ากุ้งปากไม่ค่อยแดงนะคะไปถ่ายรูปสวยๆอวดเลยนะคะว่า เนี่ยการที่เรากินเราใช้มาเนี่ยค่ะเห็นไหมตอนนี้คือผลลัพธ์เราก็ดีขึ้นแล้วนะหุ่นเราก็ดีขึ้นพยายามแต่งตัวสวยๆทาปากแดงๆแล้วก็ไปถ่ายรูปสวยๆนะคะที่ช็อปเลกาซี่หาดใหญ่นะคะก็จะมีแม่บ้านนะคะขอช่วยนางได้นะคะนางถ่ายรูปสวยมากนะคะอ่ะนี่ก็เป็นฝีมือของแม่บ้านทั้งหมดเลยนะคะป้ากุ้งก็จะไปกับลูกคือเย็นรับลูกก็ไปหาออเดอร์นะคะมันก็จะเป็นแบบนี้ทุกวันนะคะดูสิคะแต่งตัวสวยไปทุกวันเลยแต่งตัวเพื่อการนี้โดยเฉพาะแหละค่ะพอกลับมาก็ถึงบ้านถอดก็เป็นแม่บ้านต่อนะคะเห็นไหมเราก็ต้องโพสต์อวดด้วยว่าการที่เรากินมาเป็นผลลัพธ์แล้วเนี่ยเราสามารถส่งต่อได้แล้วก็สามารถดูแลคนอื่นได้คนอื่นก็เห็นไปกับเรานู่นนี่นั่นนะคะไม่ใช่ว่ามีออเดอร์แล้วก็แอบลักแอบไว้นะคะไม่มีใครรู้นะคะสินค้าเราดีเราต้องอวดนะคะการทำการตลาดบนโลกออนไลน์ที่สำคัญเลยนะคะต้องอวดอย่างเดียวเลยนะคะเราถึงจะมีรายได้เข้ามานะคะป้ากุ้งชอบอวดนะคะนี่ก็เป็นการอวดสินค้าออเดอร์สำหรับคนที่แบบว่าตัวเองกินอย่างเดียวใช่ไหมคะอ่ะเวลาตัวเองกินอ่ะเวลาสินค้าหมดเราก็ต้องเติมสินค้าถูกไหมคะการเติมสินค้าของเราก็สามารถเอามาอวดได้นะคะเราไม่ได้กินแค่วันสองวันนะจ๊ะเรากินต่อเนื่องนะคะนี่เราสั่งมาอีกแล้วนะคะของมาแล้วจ้าอะไรอย่างนี้เราก็สามารถโพสต์ได้ถ้าเรายังไม่มีออเดอร์ถ้าเราเพิ่งเริ่มทานถ้าเรายังไม่มีลูกค้าลูก train ที่ให้ดูแลนะคะเราก็โพสต์อวดของเราไปเลยนะคะทุกคน อ่ะทีนี้สำหรับคนที่ว่ามีคนดูแลแล้วนะคะ อย่างหนึ่งที่ป้ากุ้งมีความรู้สึกว่ามันสำคัญมากๆที่จะทำให้คนที่แอบมองเราอยู่อะค่ะได้รู้ว่าอ๋อมันจริงจังจริงๆนะมันมีคนดูแลด้วยเราก็มาอวดถ้าเกิดว่าวันไหนที่ว่าเราคุยแล้วแบบข้อความในแชทมันไม่ค่อยโอเคเราก็เอาข้อความทั้งหมดอะค่ะมาโพสต์เป็นแคปชั่นสีแคปชั่นสีก็จะทำให้แบบว่าหยุดความสนใจของคนได้ด้วยนะคะเวลาป้ากุ้งโพสต์แคปชั่นสีนะคะก็บางทีจะมีคนมาแชร์บางคนมากดไลค์มามีส่วนร่วมเยอะมากนะคะแล้วก็แคปชั่นสีนะคะทำให้ป้ากุ้งได้ลูกค้ามาแล้วเยอะมากๆด้วยนะคะหรือถ้าเกิดว่าเรามีแชทดีๆอันนี้หมอกวางสอนมาให้นะคะการซ่อนแชทนะคะขอบคุณหมอกวางด้วยนะคะก็เรียนทุกวันเลย เสร็จทีนี้นะคะถ้าเป็นเขาเรียกว่าเป็นข้อความแชทแบบนี้ใช่ไหมคะเรานะคะก็เข้าแอปนิดนึงแต่งรูปนิดนึงเพราะว่าถ้าเราตัดมาแบบนี้ค่ะมันจะแบบว่ามันดูไม่น่ามองเราก็ใส่รูปลงไปนิดนึงแล้วก็ใส่ผลลัพธ์ใส่นู่นนี่นั่นลงไปนิดนึงนะคะแล้วก็ ใส่เขาเรียกว่าตีกรอบคำพูดสำคัญ ถ้าเกิดว่าใครทำแอปเหล่านี้ไม่เป็นนะคะป้ากุ้งเคยมีสอนไว้ในคอร์สอยู่คอร์สหนึ่งอยู่ใน YouTube นะคะ การแต่งรูปแคปชั่นแบบนี้นะคะป้ากุ้งมีสอนไว้แล้วด้วยกับหมอกวางนะคะ ลองไปย้อนดูใน YouTube ของ Dream นะคะอ่ะทีนี้เราก็มาแต่งรูปนิดนึงนะคะ ก็ใส่รูปเราลงไปเพื่อที่จะให้คนดูอะค่ะ มีความรู้สึกว่า น่าแวะอ่านจังเลย หยุดนิ้วโป้งจังเลยอะไรประมาณนี้ก็ใส่รูปเราลงไปเลยค่ะ โชว์ไปเลยนะคะ ทีนี้ก็เนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีเขาเรียกว่า ไม่มีเป็นแคปชั่นสีนู่นนี่นั่นเราก็สามารถเนี่ยค่ะไม่หลุดเลยป้าชินแล้วนู่นนี่นั่น เราก็มีผลลัพธ์ของเราทุกวันนะคะ ว่าเนี่ยคนที่เราดูแลมีผลลัพธ์ไม่ใช่ว่าเรากินใช้แล้วมีผลลัพธ์อยู่คนเดียวนะคะคนอื่นก็มีผลลัพธ์ไปกับเราด้วยนะคะ ทีนี้พอเราเหมือน พอเราโพสต์มาสักช่วงหนึ่งอะค่ะ ทีนี้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยคนจะคิดว่าอะไรอย่างป้ากุ้งมีแต่รูปของตัวเองทีมงานตัวเองนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถหาแบบว่า จากทีมอื่นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนป้ากุ้งก็เอาจากทีมแม่มี่มาแม่มิมาอะไรอย่างเงี้ยของทีมหมอกวางป้ากุ้งก็เอามานะคะ แล้วก็ที่เรารู้ประวัติการกินใช้ของเขาอะค่ะ เราก็สามารถมาโพสต์ได้ ซึ่งถ้าเกิดว่าเหมือนอะใน Facebook ของเราอะมีคุณแม่ลูกสองคุณแม่หลังคลอดอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถเอารูปคุณแม่หลังคลอดมาโพสต์ได้ แต่การที่จะเอารูปรีวิวคนอื่นมาโพสต์นะคะ นิดนึงก็คือเราต้องรู้ด้วยว่าเขากินใช้ยังไงนะคะเขาเริ่มจากเท่าไหร่มาเท่าไหร่นะคะเผื่อที่ว่าวันหนึ่งถ้าเกิดว่าเหมือนคน คุณแม่หลังคลอดแบบนี้ค่ะ เข้ามาเจอแล้วเขาเกิดตั้งคำถามกับเราว่ากินใช้ไปกี่วันเขากินยังไงเขากินตัวไหนบ้างนู่นนี่นั่นเราจะได้ตอบถูกนะคะ ไม่ใช่ว่าก๊อปวางก๊อปวางอย่างเดียวนะคะ ไม่ใช่ต้องมาค่อยๆอ่านแคปชั่นที่เราก๊อปมาด้วยแล้วก็มาเปลี่ยนแปลงเป็นคำพูดของเรานู่นนี่นั่น ติดแฮชแท็กให้เรียบร้อยนะคะ อย่าก๊อปวางอย่างเดียวบางคนนะคะก๊อปวางมาแบบโอ้โหแบบไม่คิดอะไรเลยนะคะคำพูดแบบคือบางทีบางคำอ่ะต้นฉบับเขาพิมพ์ผิดมาค่ะ มันก็ผิดอยู่อย่างนั้นอ่ะป้ากุ้งมีความรู้สึกว่าแบบคือแบบนั้นคือไม่ให้ความสำคัญแต่สำหรับของป้ากุ้งอ่ะป้ากุ้งจะมานั่งอ่านทีละบรรทัด แล้วก็จะมาโพสต์ในแบบของตัวเอง คือแก้ไขแคปชั่นนิดนึงแล้วก็ใส่แฮชแท็กนู่นนี่นั่นเพื่อที่จะให้อ่านง่ายขึ้น แล้วก็เว้นวรรคให้ถูกต้องนะคะ ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ คือเราก็ต้องรู้ด้วยว่าเวลาเราเอารีวิวใครอะค่ะเขากินใช้ยังไง แล้วก็เขาเป็นผลลัพธ์มายังไง คุณแม่ลูกสองกินกี่เดือนนู่นนี่นั่นนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่เพื่อนๆไม่ควรพลาดนะคะ การโพสต์ความรู้ข้างนอก ไม่ใช่ว่าเรานะคะเอะอะก็คือรีบอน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 อย่างเดียวนะคะ เราต้องมีความรู้อื่นให้เขาด้วยนะคะ เหมือนป้ากุ้งนะคะป้ากุ้งเป็นคนหนึ่งที่ชอบการออกกำลังกายนะคะป้ากุ้งก็เอาเรื่องของการ cardio จริงๆ อันนี้มันเป็นรูปของฟิตสตูดิโอนะคะ แล้วตรงนี้เป็นรูปผู้หญิงนะคะ แต่ป้ากุ้งไม่ชอบรูปคนอื่นนะคะ ใส่รูปตัวเองลงไปค่ะ ตัดออกค่ะ รูปคนอื่นลบออกนะคะ ใส่รูปตัวเองลงไป อะไรก็ได้นะคะ ที่ได้โชว์ของตัวเองนะคะป้ากุ้งชอบหมดนะคะ พยายามลบของคนอื่นออกให้หมดนะคะแล้วก็ก๊อปอันนี้คือก๊อปของฟิตสตูดิโอมา อันนี้เพื่อนๆก็ไปตามได้นะคะฟิตสตูดิโอก็จะมีแบบว่า เขาเรียกว่า เกี่ยวกับการออกกำลังกายอะค่ะให้เรามาโพสต์เป็นแคปชั่นความรู้ได้นะคะป้ากุ้งก็เนี่ยค่ะเอามาฝากนะคะทำเป็นแบบนางเอกแบบว่าเอาความรู้ดีๆมาฝากนู่นนี่นั่นนะคะ นี่นะคะ cardio คืออะไรมีประโยชน์อย่างไรบ้างบางคนนะคะเขายังไม่รู้จักคำว่า cardio ด้วยนะคะก็เราก็มาแถลงไขให้เขาฟังว่า cardio คืออะไรนู่นนี่นั่นทำงานกับร่างกายยังไงนู่นนี่นั่นนะคะเราก็สามารถเอามาบอกได้ถ้าเรา ทำการตลาดสินค้าตัวไหนอยู่พยายามหาให้มันสอดคล้องกับสินค้าที่เรากำลังทำการตลาดอยู่นะคะเหมือนถ้าเป็นรีบอนก็การกินน้ำการนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะการขับถ่ายมันก็สำคัญกับการลดไขมันหมดเลยนะคะเพื่อนๆลองหาความรู้จากข้างนอกมาดูนะคะ ทีนี้ก็กิจวัตรประจำวันก็ไม่ควรลืมนะคะใน1วันจริงๆคือเราโพสต์ได้เยอะมากนะคะเราไม่ต้องแบบว่ามานั่งแบบว่าขายสินค้าจ๋านู่นนี่นั่นทำให้ตัวเองอะค่ะเป็นมนุษย์ปกตินะคะป้ากุ้งก็อันนี้ก็เหมือนเดิมก็คือเนี่ยค่ะอยู่กับลูกคือเรื่องราวของลูกอะหน้า Facebook จะมีค่อนข้างเยอะหน่อยเพราะว่าหนึ่งทำกับข้าวให้ลูกรับลูกนู่นนี่นั่นเรายังเป็นมนุษย์ปกติที่ ลดความอ้วนลดไขมันเป็นแม่บ้านที่มีรายได้จากการขายออนไลน์เราก็ยังทำแบบว่าชีวิตประจำวันเรายังดูแลคนอื่นได้นู่นนี่นั่นเราไม่ได้ว่านั่งลดความอ้วนแล้วมานั่งหิวไม่อยากกินอะไรไม่อยากทำอะไรนู่นนี่นั่นชีวิตประจำวันเรายังใช้ปกติให้คนสื่อไปให้คนอื่นรู้เลยค่ะว่า ในการลดไขมันสร้างรายได้ของเราเนี่ยเรายังใช้ชีวิตปกติเรายังพบปะผู้คนเรายังดูแลลูกดูแลสามีดูแลบ้านได้ปกตินะคะไม่ใช่ว่าหิวโหยจนทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ บางคนคิดแบบนั้นนะคะ ทีนี้ก็ มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งด้วยถ้าเกิดว่าเหมือนเรากินใช้มาเยอะใครเจอบ้างนะคะใครเจอบ้างกินแล้วจะโยโย่ไหมถ้าใครเจอคำถามที่เกี่ยวกับข้อโต้แย้งแบบนี้กด1ให้ป้ากุ้งหน่อยนะคะ กินแล้วจะโยโย่ไหม รีบอนทำไมแพงจังแล้วต้องออกกำลังกายเหมือนป้ากุ้งไหม ใครเจอคำถามนี้ไหมคะใครเจอไหมเจอไหมเจอเราไม่สามารถที่จะไปอธิบายกับทุกคนได้เป็นรายบุคคลนึกออกไหมคะแต่เรานะคะให้มาโพสต์ในแคปชั่นเพราะว่าใน Facebook ของเรานะคะมีคนติดตามอยู่ 4-5 แสนมีเพื่อนอยู่ 5,000 นะคะ มีบ้างแหละที่เขามาเห็นแคปชั่นของเรานะคะเราก็เอาคำโต้แย้งเหล่านั้นนะคะมาเคลียร์บนหน้า Facebook เราเลยนะคะเคลียร์ยังไงบ้างนะคะป้ากุ้งเจอคำถามก็คือทำไมรีบอนแพงจังแล้วต้องออกกำลังกายเหมือนป้ากุ้งไหมนู่นนี่นั่นนะคะโพสต์นี้นะคะป้ากุ้งโพสต์เมื่อคืนแล้วป้ากุ้งเคลียร์ทุกคำถามเลยนะคะหลายคนมองว่าโปรแกรมรีบอนแพงแต่ป้ากุ้งบอกว่ามันคุ้มมากนะคะเอาจริงๆเข้าคอร์สแบบว่ายังคุมกันกินนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยจริงๆ คือป้ากุ้งมาตอบข้อโต้แย้งทั้งหมดเลยในโพสต์นี้นะคะแล้วก็ การออกกำลังกายนู่นนี่นั่นเราไม่ต้องมาออกเราไม่ต้องมาทำเหมือนป้ากุ้งนู่นนี่นั่นป้ากุ้งก็จะบอกเขาหมดเลยแล้วก็พร้อมกับโพสต์รีวิวของตัวเองนะคะมันก็ จะทำให้แบบว่าคนที่เข้ามาดูอ๋อ อย่างน้อยนะคะคือเขาไม่ต้องแบบว่า เห็นเราออกกำลังกายหนักบางคนกลัวการออกกำลังกายแบบว่า ต้องออกกำลังกายเหรอนู่นนี่นั่นเห็นป้ากุ้งออกกำลังกายอย่างหนักนู่นนี่นั่นตื่นตั้งแต่ตี 4มาออกกำลังกายบางทีแบบมันก็เกินไปไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะเราต้องมาตอบตรงนี้ให้เขานะคะถ้าเราตอบกับโทรศัพท์กับปากได้ก็ตอบไปแต่ว่าถ้าเกิดว่าเหมือนอ่ะเราอยากให้คนหมู่มากรู้เราก็โพสต์เขียนแคปชั่นลงไปเลยป้ากุ้งบอกเลยนะคะทุกๆคำพูดทุกๆคำถามทุกๆข้อโต้แย้งนะคะสามารถเอามาเป็นแคปชั่นใน Facebook ของเราได้หมดเลยแล้วแต่ว่าเราจะเอามาปรับเปลี่ยนยังไงนะคะโดยส่วนใหญ่แล้วแคปชั่นของป้ากุ้งนะคะเกิดจากการที่ป้ากุ้งฟังลิงก์ป้ากุ้งฟังคนรอบข้างเหมือนที่โค้ชก็บอกเมื่อกี้ว่าไปฟังคนว่าบ่นเรื่องสุขภาพนู่นนี่นั่นป้ากุ้งก็เอามาเป็นแคปชั่นแล้วก็ฟังโค้ชจ้ำแบบพูดใน Academy ก็คือจดไว้ก็เอามาเป็นแคปชั่นได้หมดเลยนะคะเพียงแต่ว่าเราก็เอามาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแบบว่าแก้ไขคำให้มันเป็นในสไตล์ของเรานะคะแคปชั่นไม่ตันค่ะเพื่อนๆไม่มีการแคปชั่นตันนะคะถ้าเรายังเรียนรู้อยู่ทุกวันนะคะอันนี้ป้ากุ้งบอกเลยนะคะจากใจนะคะ ทีนี้ ทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้ค่ะที่ป้ากุ้งมาบอกวันนี้ค่ะ เพื่อนๆไปอ่าน เพิ่มเติมได้นะคะในหนังสือ 5F หน้า 40 นะคะ 5F หน้า 40 เนาะแล้วก็ ถ้าเกิดว่าเหมือนเพื่อนๆตอนนี้คืออยู่ในกลุ่ม 3% ใช่ไหมคะป้ากุ้งก็อยู่ในนั้น สามารถไปติดตามป้ากุ้งได้ในนั้นแล้วก็ในนั้นนะคะจะมีแบบข้อมูลดีๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะป้ากุ้งก็ไปโพสต์ทุกวันเหมือนกันนะคะแล้วก็อย่างหนึ่งที่ป้ากุ้งอยากฝากไว้อันนี้คือสำคัญมากๆนะคะว่า สิ่งที่ป้ากุ้งพูดมาทั้งหมดอะค่ะป้ากุ้งไม่ได้ทำแค่1วัน2วันหรือ3วันนะคะป้ากุ้งทำมา 5-6 ปีแล้วนะคะเป็นแบบนี้มาตลอดเพราะฉะนั้นแล้ว สิ่งที่ป้ากุ้งอยากจะบอกก็คือ การกินการใช้สินค้าการโพสต์ให้เราทำต่อเนื่องเหมือนการที่เรากินข้าวทุกวันนะคะเหมือนกันที่เราเข้าห้องน้ำเรากินข้าวทุกวันเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าหมาเหมือนคนไหนไม่มีเวลาทำงานประจำอย่างที่ป้ากุ้งบอกเลยว่าเก็บรูปไว้นิดๆหน่อยๆนะคะเราถือมือถืออยู่ตลอดอยู่แล้วนะคะแล้วค่อยมาโพสต์ทีเดียวก็ได้แต่สำคัญคือเราต้องต่อเนื่องกับมันนะคะป้ากุ้งนะคะใช้ความต่อเนื่องมาแบบนี้นะคะจนพาชีวิตมาจากคนติดลบนะคะก็ได้มีบ้านมีรถนะคะมีชีวิตที่ดีขึ้นได้พาลูกไปเที่ยวนู่นนี่นั่นนะคะด้วยนะคะเขาเรียกว่าการขายหุ่นตัวเองการขายไขมันแลกเงินมาแบบนี้นะคะตลอดระยะเวลาเกือบ5 ปีนะคะป้ากุ้งก็ฝากไว้ประมาณนี้นะคะก็ช่วงเวลานี้ก็ส่งต่อเวลา